สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่องต้นไม้ผมพาคุณผู้ชมมาดูการ ปลูกต้นประดู่ป่านะครับ และก็ต้นไม้อื่นๆนะครับ เรียงรายเป็นทิวแถวนะครับ ที่บริเวณ หัวนานะครับคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นนาเนาะ ครับ ที่หัวนานะครับก็จะมีการปลูกต้นนะครับ หลักๆนี่ก็จะเป็นต้นประดู่ป่านะครับคุณผู้ชม นี่ครับดูต้นแรกนี่ครับผิวโอ้โหงามมากๆนะครับนี่ นะครับ มีการแตกนะครับผิวก็เปลือกก็แตกเป็นร่องนะครับ เปลือกจะออกเป็นสีโทนดำเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชม ปลูกนี่แบบทีๆเลยนะครับคุณผู้ชม ระยะเพียงแค่ประมาณสัก โอ้นี่ได้สัก50-60 เซนเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เรียงกันไปแบบเป็นทิวเป็นแถวนะครับ เนี่ยผมขี่รถผ่านไปแล้วนะครับ ผม นะครับ ขอกลับมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่า เรียกได้ว่าเป็นที่ประทับใจนะครับ เป็นที่ประทับใจมากๆเลยนะครับ นี่ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นการดันดินขึ้นมานะครับ เป็นเนินนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับจะมีการปลูกเป็นต้นสะเดานะครับคุณผู้ชม ครับต้นสะเดาก็มีความสวยสดงดงามไม่ใช่น้อยนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อีกไม่นานนะครับสะเดาเหล่านี้ก็จะ ให้ดอกนะครับ ซึ่งดอกสะเดานี้ต้องบอกว่า เป็นพืชที่มี คุณประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ มีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ แล้วก็ ใบสะเดานี่ก็สามารถนำไป เป็นยาฆ่าแมลงได้อีกต่างหากนะครับ ถือว่าเป็นไม้โตเร็วด้วยนะครับ ถือว่า สะเดาเป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่เนาะ ครับ ผมแนะนำชนิดหนึ่งเลยนะครับ ไม้สะเดา ไม้ก็สามารถนำไปก่อสร้างได้ด้วยนะครับ แต่ที่ผมประทับใจเป็นพิเศษก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือทิวต้นประดู่ป่านะครับนี่ครับ โอ้โห สวยเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับ การปลูกต้นไม้นี่เป็นการทำให้ ที่ดินนะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ลำต้นเท่านี้เนาะนะครับ บางต้นนี่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชม อยากจะเอาไว้ขายเนาะนะครับ อยากจะได้ต้นราคาแพงๆนะครับ ก็ต้องให้มันต้นใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะ อย่างสมมตินะครับต้นนี้นะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องสร้างกระท่อมสักหลังหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตัดไป ใช้ได้แล้วนะครับนี่ทำกระท่อมทำอะไรสบายๆเลยนะครับนี่ครับ อาจจะเอาต้นที่มัน ดูท่าทางว่าจะไม่รู้จักเติบโตไปหน้าเนาะนะครับ เอาไปใช้ก่อนก็ได้นะครับ เพิ่มระยะห่างให้กับมันเนาะหลังจากนั้นนะครับ เราก็เหลือต้นที่งามๆไว้ก็ได้นะครับ หรือต้นไหนอยากจะได้เอาไปใช้นะครับ ต้นที่เหมาะที่ควรก็เอาไปใช้ก่อนนะครับ ต้นเล็กๆก็จะเติบโตขึ้นไป ในอนาคตข้างหน้านะครับ นี่ครับ สายลมก็พัดมานะครับ อันนี้หมดฤดูฝนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ แต่ว่าลมหนาวนี่มาได้3 วันก็หายไปอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็ ลุ้นกันต่อไปว่ามันจะหนาวมากน้อยเพียงไหนเนาะนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับมาดู เห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นผลของมันนะครับ ในผลเนี่ยก็จะมีเม็ดนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ ถ้าใครขยันหน่อยก็เอาไปใส่ถุงดำนะครับ เพาะพันธุ์ขายนะครับ ได้ต้นละ10 บาทก็ถือว่าสร้างมูลค่านะครับ ให้กับ เราได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นการสร้างรายได้ตั้งแต่ต้นไม้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ครับร่มเงานะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับร่มเงานี่ ก็ถือว่าทำนามาเหนื่อยเนาะนะครับทำไร่มาเหนื่อยเราก็สามารถที่จะ มาพักในร่มเงาเหล่านี้ได้เนาะเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการปลูกต้นไม้นะครับ นี่โอ้งามนะครับงามงามงาม เรียกได้ว่าประทับใจนะครับ ประทับใจคุณผู้ชมครับ ประดู่เนี่ยจะมีอยู่ที่ผมศึกษามาเนาะหลักๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่3ชนิดนะครับ หนึ่งเป็นประดู่ป่านะครับคุณผู้ชมครับนี่ ประดู่ป่าก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับลำต้นเขาจะ มีความแข็งแรงกว่าประดู่บ้านนะครับประดู่บ้านนี่ลำต้นจะแข็งแรงน้อยกว่านะครับ ก็จะมีพวกแมงพวกอะไรมาเจาะเยอะนะครับ ในลำต้นของเขานะครับ ส่วนใหญ่ประดู่บ้านหรือประดู่กิ่งกรนี่ จะถูกปลูกนะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ เอาไม้เป็นไม้ที่ให้ร่มเงานะครับ ใบเขาจะเขียวเข้ม นะครับ แล้วก็มีลักษณะใบมนๆกว่านะครับ แต่ประดู่ป่าเนี่ยครับเป็นประดู่พื้นถิ่นของไทยเนาะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกจากเรียวๆหน่อยนะครับ ครับ ประดู่อีกแบบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นประดู่ดอกแดงนะครับ เป็นประดู่ที่นำเข้านะครับ ผมเคยไปพูดคุยกับ พี่ต้นเนาะพี่ต้นให้ความรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี เขาบอกว่าเขา ไปซื้อพันธุ์มันมาปลูกนะครับ ก็ปลูกไว้ที่สวนของเขา3ต้นนะครับ มันตายไปเหลือแค่ต้น2ต้นนี่แหละนะครับ เขาอยากดูว่าดอกมันจะสวยงามขนาดไหนเหมือนในรูปไหมนะครับ ก็ ผู้ชมสามารถหาดูได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมไปเจอใน กับตนเองเนาะประดู่ดอกแดงที่มันออกดอกแล้วเนี่ยผมจะถ่ายมาให้คุณผู้ชมดู ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูตอนนี้นะครับ สามารถไป search หาได้นะครับใน YouTube ครับหรือว่าค้นหาใน Google ก็จะมีข้อมูลอยู่นะครับ ประดู่ดอกแดงนะ ครับ เวลาที่ผมเห็นนะต้นไม้ที่มันเรียงแถวกันแบบนี้เนาะ ผมจะรู้สึกแบบประทับใจนะรู้สึก มีความสุขนะครับเห็นไหมครับ อะไรจะยืนเรียงงามขนาดนี้ครับ ต้นไม้ปลูกก่อนโตก่อนนะครับ ปลูกหลังนี่โตที่หลังนะครับ เห็นว่ามันต้นเล็กๆแบบนี้เนาะ นับวันนานไปมันก็จะโตขึ้นนะครับ ถ้ามีการตัดสางออกตัดหนึ่งต้นเว้นหนึ่งต้น ตัดหนึ่งต้นเว้นหนึ่งต้นไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถขยายนะครับ ขยายลำต้นได้อีกนะครับ เนี่ย ก็แล้วแต่เนาะบางคนบอกว่า เราไม่รีบเนาะเราจะ เอาให้มัน แบบ จำนวนเยอะๆไว้ก่อนนะครับ ให้มันต้นสูงๆเรียวๆก่อนก็ตัดนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับนี่ครับดูต้นนี้งามที่สุดเลยนะครับ ดูความงามของมันครับคุณผู้ชมครับ ที่ผมว่างามเนี่ยมันงามที่สุดขนาดไหน ดูความตรงของเขาครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับ ถ้าเป็นผม ต้องตัดสางออกผมจะรักษาต้นนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะหนึ่งแหละครับลำต้นเขาสวยเขาตรงเขาดีนะครับ แล้วก็เขามีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะนะครับ ผมจะรักษาต้นนี้ไว้เนาะต้นอื่นๆก็นะครับจะตัดสางออกนะครับ ถ้าเป็นของผมเนาะ แต่อย่างที่บอกครับแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรนะครับ การปลูกต้นไม้นี่อยู่ที่ว่าเราต้องการอะไร ถ้าเราต้องการได้ อากาศบริสุทธิ์ต้องการให้มันสวยๆงามๆนะครับ ปลูกเพื่อ เอาแบบประโยชน์ทางใจนะครับ เราก็ปลูกถี่ๆไว้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรมันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเนื้อไม้นะครับ เราก็ จัดไปนะครับคุณผู้ชมครับ เอาห่างๆหน่อยเนาะมันจะได้มีโอกาสเติบโตนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ประดู่ป่าฝั่งนี้สะเดานะครับ ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับยังมีอีกครับ โซนบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นโซนของ ต้นสะเดานะครับคุณผู้ชมครับสะเดาอย่างที่ผมบอกเนาะ เป็นพืชที่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ กินก็ได้นะครับ เอาไปเป็นยาฆ่าแมลงนะครับ โดยไม่ต้องใช้สารพิษก็ได้ใบของเขาเนี่ยนะเอาไปแช่น้ำแช่ไว้สัก3 อาทิตย์ก็เอาไปใช้ได้แล้วนะครับ ผมเคยเอาไปใช้อยู่นะครับ แมลงนี่ไม่มาเลยนะครับ พอมันเริ่มมาอีกเราก็ แช่ใหม่เอาไปรดใหม่นะครับ ไปฉีดใหม่ก็ได้เหมือนกัน เนี่ย สวยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้นงามๆเลยนะครับ ต้นนู้นอย่างงามเลยตรงนะครับเห็นไหมครับ ตรงริ้วเลยนะครับต้นนู้นนะครับต้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นู่นครับเรียงรายกันไปอีกนะครับ สวยนะครับ ผมเห็นต้นไม้เลยชอบนะครับ อีกหน่อยนี่มันจะทิ้งใบนะครับ แล้วก็ออกดอกมานะครับ เราสามารถเก็บไปขายได้อีกนะครับ เอาไปจิ้มกับน้ำพริกนะครับ เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ผมจะเดินไปดูตรงทิวแถวข้างถนนก่อน ลมก็แรงแรงเนาะคุณผู้ชมเนาะตอนนี้ <laughs> นี่ครับ ข้างถนนนี่ มีต้นใหญ่มากนะครับ ต้นนี้นะครับ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ก็จะมีปลวกนะคุณผู้ชมครับ มีปลวกมา เอาดินขึ้นมาสร้างรังด้วยนะครับ ถามว่ามีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ไหมนะครับ ตอบเลยว่า นะครับ ไม่ส่งผลอะไรเท่าใดนักนะครับ เพราะว่า ต้นไม้ก็เติบโตได้อย่างงามอยู่แล้วนะครับ ต้นสะเดาเนี่ย ปลวกแค่นี้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่จะเจาะไปถึงทางอื่นเลยนะครับ ก็ทำให้ต้นสวยอีกด้วยนะครับ สีมันก็จะแตกต่างกันไหมครับ ถ้าเทียบกับต้นอื่นที่ไม่โดนเจาะ เนี่ยต้นอื่นก็จะเป็นออกสีคล้ำๆเข้มๆหน่อยนะครับ ส่วนต้นที่มีการโดนเจาะก็จะเป็นสีแบบ ออกอมชมพูเลยนะครับ ออกแดงๆอิดๆหน่อยนะครับ อมชมพูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นกิ่งที่มันหักร่วงลงมาเนาะ นะครับ สวยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นที่มันอยู่เดิมนะครับ เป็นต้นที่เขาตัดกิ่งมันออกมานะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นเสานะครับ เป็นรั้วได้ นี่ใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ยงามครับคุณผู้ชมครับ มีแต่ต้นงามเลยนะครับ ถือว่าประทับใจนะครับ ที่ผมได้มาเห็น ต้นไม้สวยๆอย่างนี้นะครับ ก็ คุณผู้ชมอยากจะได้ต้นไม้แบบนี้นะครับ ปลูกครับคุณผู้ชมครับ ปลูกเลยนะครับสะเดานี่ ผมจะบอกว่ามันเพาะง่ายง่ายนะครับ ผมเคยมีต้นหนึ่งอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ มันร่วงลงมา มันเป็นลูกแล้วร่วงลงมานะครับ มันเกิดเองเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมเก็บ ไปใส่ถุงดำนะครับรดน้ำต่อเลย ไม่ต้องไปเพาะอะไรให้ยากนะครับ <laughs> มันอยากเกิดอยู่แล้วต้นไม้นี่นะครับ ขอแต่ว่าเราเอาใจใส่มันนะครับ เราบริหารจัดการช่วยมันหน่อยนะครับ เราก็จะสามารถได้ต้นไม้ สวยๆนะครับ รวมไปถึงได้ประโยชน์อีกต่างหากนะครับ ผมเคยเห็นคนหนึ่งเนาะเขาเป็นเกษตรกรนะครับ ที่ใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนบ้าเนาะ พื้นที่เขามีอยู่3 ไร่นะครับ อยู่ข้างๆบ้าน เขาไปซื้อสะเดามันทวายมานะครับ เป็นต้นพันธุ์มาแล้วมาปลูก มีแต่คนว่าเขาบ้าไปปลูกอะไรเปลี่ยนจากนาข้าวเป็นสะเดา เขาก็ไม่สนใจนะก็ปลูกทิ้งไว้ปรากฏว่า เขาขายครับคุณผู้ชมครับ ได้ตั้งหลายหมื่น <laughs> ในการนำไปขายแต่ละรอบนะครับโอ้โห กลายเป็นว่าคนที่ว่าเขาบ้านี่นะครับ ไม่รู้จักคุณค่าเท่าตัวเขานะ เนี่ยนะครับ แต่สะเดามันก็จะมีหลายแบบเนาะสะเดาพื้นบ้านบ้านเราจะขมๆหน่อย สะเดาทวายสะเดามันทวายออกมันๆนะครับ รสชาติก็ดีอีกแบบนึงนะครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมจะ พาคุณผู้ชม ครับมาดูต้นไม้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ